สำหรับในคลิปนี้จะเป็นยามเกิดบอกวิถีชีวิต 24 ชั่วโมงของผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ หลายท่านอาจจะเคยสงสัยนะคะว่าช่วงเวลาที่เราเกิดหรือบางท่านเรียกว่าลัคนาเกิดสามารถบอกอะไรได้บ้างนะคะคร่าวๆค่ะตามตำรา7ตัว9ฐานก็จะสามารถบอกวิถีชีวิตที่เราจะเจอนะคะในแต่ละยามเวลาเกิดตลอด 24 ชั่วโมงค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะเวลา 6:01 น.ถึง 7:30 น.เป็นคนมีความรอบรู้เจ้าเสน่ห์เป็นที่พึงใจของคนทั้งหลายชะตามักแคล้วคลาดจากพยานอันตรายมีบริวารมากรับราชการดี ผู้ที่เกิดวันศุกร์เวลา 7:31 น.ถึง 9 น.เจ้าชะตามีวาสนาแต่กำเนิดเป็นผู้มีความมั่งมีชอบแสวงหาความรู้เป็นนักวิชาการหรือนักศิลปศาสตร์รักสนุกเด่นในสังคม ผู้ที่เกิดวันศุกร์เวลา 9:01 น.ถึง 10:30 น.เจ้าชะตามักได้รับความทุกข์ยากในวัยเยาว์แต่ได้ดีเพราะมีผู้อุปถัมภ์ต้องจากถิ่นฐานกำเนิดไปเจริญในต่างถิ่นต่างแดนถ้าเป็นพ่อค้าจะมั่นคงดี ผู้ที่เกิดวันศุกร์เวลา 10:31 น.ถึง 12 น.เจ้าชะตามักต้องพลัดพรากจากครอบครัวตั้งแต่วัยเด็ก เป็นคนต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยลำแข้งของตัวเองสามารถสร้างฐานะได้ดีในวัยกลางคน ผู้ที่เกิดวันศุกร์เวลาเที่ยง 1 นาทีถึง 13:30 น.เจ้าชะตามักมีทุกข์เพราะโรคภัยไข้เจ็บแต่มีผู้อุปถัมภ์ดี รักการค้นคว้าในวิทยาการต่างๆชอบแสวงหาทรัพย์จะมีฐานะมั่นคงดีตั้งแต่วัยหนุ่มสาว ผู้ที่เกิดวันศุกร์เวลา 13:31 น.ถึง 15 น.เจ้าชะตาเป็นคนนิสัยขยันขันแข็งต่อสู้ชีวิตทุกรูปแบบค่อนข้างใจร้อนมักมีศัตรูรักงานด้านศิลปศาสตร์ ผู้ที่เกิดวันศุกร์เวลา 15:01 น.ถึง 16:30 น.เป็นคนมีวาสนาดีในวัยเยาว์ถึงวัยหนุ่มมักมีเคราะห์กรรมจากภัยต่างๆเช่นการศึกษาและงานอาชีพเป็นต้นแต่มักมีผู้ให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์สร้างฐานะได้ในภายหลัง ผู้ที่เกิดวันศุกร์เวลา 16:31 น.ถึง 18 น.เจ้าชะตาในวัยเด็กมักได้รับอุบัติภัยเพราะน้ำ หรือมักมีภัยจากที่สูง เป็นชะตาแคล้วคลาด มีวาสนาเมื่อเติบใหญ่ รับราชการจะเจริญก้าวหน้า มีฐานะมั่นคง ผู้ที่เกิดวันศุกร์ยามกลางคืน เวลา 18:01 น.ถึง 19:30 น.เจ้าชะตามักเป็นคนสำอาง ชอบความสบาย มักมีวาสนาในด้านทรัพย์สิน การเงิน สังคมกว้างขวาง รับราชการดี รู้หลักวิชาการหลายด้าน ผู้ที่เกิดวันศุกร์เวลา 19:31 น.ถึง 21 น.เจ้าชะตาต้องจากถิ่นฐานกำเนิด มักเจริญในต่างถิ่น ชีวิตจะได้ดีมักต้องพึ่งพาความสามารถของตนเอง เป็นคนขยันหมั่นเพียร ไม่ชอบดูดาย จึงมีผู้นิยมชมชอบ ผู้ที่เกิดวันศุกร์เวลา 21:01 น.ถึง 22:30 น.เป็นคนมีนิสัยมุทะลุ ใจร้อน แต่มีน้ำใจดี กล้าหาญ ชอบผจญภัยและการเดินทาง สามารถสร้างฐานะได้มั่นคงด้วยตัวของตัวเอง ผู้ที่เกิดวันศุกร์เวลา 22:31 น.ถึง 24 น.เจ้าชะตาเป็นผู้มีวาสนาดีมาแต่กำเนิด มีความสมบูรณ์พูนสุข มักแคล้วคลาดจากภยันตราย เป็นพ่อค้าจะมั่งมี เป็นที่เชื่อถือในวงสังคม ผู้ที่เกิดวันศุกร์เวลา 24:01 น.ถึง 1:30 น.เจ้าชะตามักมีชีวิตราบรื่นจากวัยเด็กถึงวัยหนุ่มสาว แต่จะมีอุปสรรคในวัยกลางคน มีศัตรูในวงงาน มักต้องรับภาระมากในเรื่องญาติพี่น้อง ฐานะมั่นคงในบั้นปลาย ผู้ที่เกิดวันศุกร์เวลา 1:31 น.ถึง 3 น.เจ้าชะตาเป็นคนอ่อนแอในวัยเยาว์ มักมีโรคาพยาธิเบียดเบียน เติบใหญ่ชีวิตจึงจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น มีความรอบรู้ด้านวิชาการ กว้างขวางในวงสังคม ผู้ที่เกิดวันศุกร์เวลา 3:01 น.ถึง 4:30 น.ตามชะตาต้องเดินทางบ่อย ไม่ชอบอยู่ติดที่ มีนิสัยใจร้อน เจรจาเป็นที่ถูกใจคนทั้งหลาย สร้างฐานะได้เพราะมีผู้อุปถัมภ์ ผู้ที่เกิดวันศุกร์เวลา 4:31 น.ถึง 6 น.
ตามชะตาเป็นคนมีภัยจากที่สูง ในวัยเด็กซุกซนมาก ชอบการสมาคม มีเสน่ห์ในตัวเอง เจ้าปัญญา สร้างฐานะได้มั่นคง เพราะความอุตสาหะ ก็จบไปแล้วนะคะกับยามเกิดผู้ที่เกิดวันศุกร์ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ตรงหรือไม่ตรง ใครที่เกิดเวลาไหนในวันศุกร์สามารถคอมเมนต์บอกแม่หมอได้นะคะ ด้านล่างเลย วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ